สวัสดีครับเพชรสิงห์ชัย มวยหูบังฤทธิ์เสรีไทยครับ
อ่าไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
เออเพิ่งรู้ตัวเมื่อวานตอนเที่ยงครับ
บอกอ่าเรามีรายการอยู่ไหม
มีอยู่ครับ
มีอยู่วันที่
เอ่อวันที่สี่ครับ
วันที่สี่เขาเลยดึงเรามานี่เลยก็คือซ้อมอยู่แล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใต้เพชรบุรีครับ
อยู่ที่ระนองเอ้ยระยองอ่าก็อยู่ที่เดิมเลย
และ ระยอง ใช่
แล้วเขาเลยโทรไปเนาะ ตอนนี้เราอายุ
เอ่อสิบห้า
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกแปดครับ
น้ำหนักไปปล่อยแล้วตอนนี้
สี่แปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือมวยเข่า
อ่าวันนี้จะต้องมาเจอกับ เพชรฟูจิ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยและได้ทันดูยังเขามวยแบบไหน
ครับ ดูแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยของกัน
อ่ะวันนี้มาเจอกันนะวางเกมวางแผนให้ดี
วาง เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ เอ่อ สี่สี่มั้ง
ต่อยที่เวที
รังสิตครับ
วันนั้นเป็นไง
เอ่อ คู่ต่อยเดินได้ลง
ก็เลยไม่มีการตัดสินไป
ใช่
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่สี่สิบสี่กิโลวันนี้ต่อยเวทที่
ครับ
สี่สิบหก
ใช่สี่หกครึ่ง
ใช่ไหม เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ขาด
มาขาดมาผ่านเรียบร้อยร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบครับ
สมบูรณ์แข็งแรงถึงจะมาแทนก็เต็มที่นะ
ครับ
ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ปล่อยครับ
ปล่อยมาเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สามสิบกว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
สตูลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวสตูลเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมครับ
วันนี้เต็มที่นะถึงมาแทนก็เต็มที่แต่มีรายการอยู่วันที่สี่
ครับ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีนะครับ